สวัสดีครับ ครับผม สำหรับหลายๆคนนะครับก็ถามผมมาเรื่อยๆเนาะมีคำถามมาเรื่อยๆเอ๊ะลงคลิปลงหยังเรื่อยๆแนวนี้เกี่ยวกับ การรักษาโรคมะเร็งนะครับเนาะ รักษาได้บ่รักษาแนวใด เนาะผมก็จะตอบให้นะครับเด้อสำหรับผมนะครับก็เป็นหมอมะเร็งเนาะหมอสมุนไพรเนาะครับเนาะมีใบอนุญาต บาดนี้การรักษาโรคมะเร็งนะครับ ผมหนึ่งจะต้องไม่อยู่ในระหว่างการให้เคมีฉายแสง นะครับ จะต้องไม่อยู่ในระหว่างการให้เคมีฉายแสง เนาะ เพราะว่าการให้เคมีฉายแสงนะครับแล้วก็มากินสมุนไพรคู่กันไปมันใส่กันบ่ได้นะครับ คือมันจะแพ้ผู้ป่วยจะแพ้นะครับ ถึงชีวิตนะครับเนาะถึงชีวิต บางคนนะครับไปโรงพยาบาลนะครับ ไปให้เคมีมานะครับกลับมาบ้านก็อยากมีชีวิตรอดนะครับ ก็ไป หาซื้อยาหมอยาต้มมากินเนาะครับเนาะเป็นยาฆ่ามะเร็งพอเอามากินปุ๊บนะครับบาดนี้ไปมาผู้ป่วยสิบวมขึ้นบวมขึ้นนะส่วนใหญ่บ่เกิน3อาทิตย์บ่เกิน3อาทิตย์ก็บ่ยังแล้ว ฉะนั้นก็ฝากไว้นะครับเด้อ การรักษาโรคมะเร็งนะครับ ถ้าอยู่ในระหว่างการให้เคมีฉายแสงจะใช้สมุนไพรคู่กันด้วยไม่ได้เด็ดขาดนะครับ ถึงชีวิตนะครับ ฉะนั้นมันก็แล้วแต่ผู้ป่วย แต่กรณีผมนะครับ การรับผู้ป่วยนี่ก็คือหนึ่งผู้ป่วยต้องได้รับ การตรวจมานะครับ ไปตรวจจากโรงพยาบาลมาเรียบร้อยเนี่ยแต่ยังไม่ให้เคมีฉายแสงเนี่ยจะรักษาด้วยสมุนไพรก่อนอย่างนั้นนะได้ เพราะว่า หมอเขาบอกว่าเป็นมะเร็งส่วนไหนส่วนไหนมันก็ยิ่งจัดยาให้ง่ายเนาะ ครับผม ทีนี้เราก็จะมาประเมินอาการนะฮะให้พอ ไปตรวจมาแล้วไม่ผ่านการให้เคมีฉายแสงมาแล้วก็จะมาประเมินอาการผู้ป่วย ถ้าผู้ป่วยยังแข็งแรงกินได้ถ่ายได้ยังเดินได้อยู่ ก็จัดยาให้มันก็ง่ายนะครับ แต่ถ้าผู้ป่วยถึงขั้นติดเตียงแล้วนี่ก็ เสี่ยงนะครับ เสี่ยงที่จะ เสี่ยงนะครับ รักษาเสี่ยงแล้วก็ประเมินความเสี่ยงก็คุยกับญาตินะครับ แต่ถ้ามันเสี่ยงมาก ผมก็จะไม่รับเหมือนกัน เนาะประเมินว่ามะเร็งมันอยู่ตรงไหนอะไรยังไง มันเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยนะครับ แต่ถ้าผู้ป่วยยังเดินได้คุยได้ดีๆเนี่ยรอดแน่นอน เนาะ ทีนี้การให้ยาจ่ายยาผู้ป่วยนี่ส่งไปรษณีย์ไหม มันตอบยากครับ ถ้าลักษณะนี้ถ้าคนผู้ป่วยผู้นั้นนะครับ เป็นหมอ เป็นบุคลากรทางการแพทย์นี่ผมก็ อาจจะส่งไปให้ก็คุยกันได้ แต่ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาทั่วไป โดยเฉพาะที่ไม่มีความรู้เรื่องสมุนไพรเลยเนี่ย ไม่ส่งเด็ดขาด นะไม่ส่งเด็ดขาด เพราะว่าการรักษามะเร็งนะครับถ้าผิดพลาดประการใดมันถึงชีวิตนะ เพราะว่าความเป็นความตายมันเท่ากันนะครับโรคมะเร็งไม่ว่าจะเป็นระยะแรก1 2 3 4 5เนี่ย มันความเป็นความตายมันเท่ากันหมดแหละ ลองให้ยากินไปแล้วเนี่ย แล้วผู้ป่วยไม่ต่อเนื่องเนี่ย ไม่เชื่อหมอเนี่ยกินไปแค่7 วันอย่างเงี้ย เป็นมะเร็งระยะแรกเงี้ยกินแค่7 วันอย่างเงี้ย กินยาฆ่ามะเร็งไปแค่7 วันแล้วก็ไม่กินอีกเลยเนี่ย ไม่ฟังหมอไปหากินอย่างอื่นต่อ ผลตามมามันก็เยอะเนาะหนึ่งมันจะทำให้เชื้อกระจายเชื้อดื้อยานะครับ ทีนี้ยาอะไรก็เอาไม่อยู่ มันก็ทำให้กำเริบมันจะหนักกว่าเดิมอีก นะครับ นี่แหละผมถึงบอกว่าถ้าใครจะรักษากับผมก็ต้องคุยรายละเอียดกันนิดนึง แต่ถ้ามาเจอกัน ส่วนใหญ่ก็เจอตัวจริงอะ่ะต้องเจอตัวจริงเหมือนไปโรงพยาบาลนี่แหละก็มาคุยกันอะไรกันโน่นนี่นั่น แต่ก่อนที่จะมาก็โทรคุยกันแล้วจะประเมินอาการให้ก่อน ว่าจะมาได้ไม่ได้เนาะ แต่กรณีอุ้ยยาชุดนี้แก้มะเร็งรักษามะเร็ง อย่างยาชุดนี้รักษามะเร็ง อุ้ยสนใจสั่งซื้อสั่งซื้อสั่งซื้อ ถามว่าเป็น ผมจะขายไหมไม่ขาย ไม่ส่งให้ นะครับ เพราะแค่ยาประมาณซองนี้นะถ้าเราใช้ไม่เป็นนะผู้ป่วยก็อาจจะตุยได้ ยาประมาณซองนี้ใช่ไหมอ้าวลองให้ผู้ป่วยกินดูมันถูกอ่ะกินจนหมดซองแล้ว แล้วก็ไม่กินอีกเลย ทีนี้แทนที่มันจะหายไม่ใช่นะ มันจะพอเชื้อมันแตกกระจายที่ปุ๊บนะครับ มันจะเกิดอาการดื้อยาไปมามันก็จะเริ่มฟื้นตัวเชื้อมันจะกลับมาใหม่ พอเชื้อกลับมาใหม่ทีนี้มันจะลาม เขาเรียก อาการดื้อยา แต่ถ้าเราได้รักษานะครับ เราต้องกินต่อเนื่องนะครับตีงูต้องตีให้หลังหัก เป็นมะเร็งนะครับ ถ้ากินยาถูกต้องกินให้จนหายนะอย่างน้อยกินต่อเนื่องประมาณเดือนหนึ่ง ไม่ใช่ว่าเรากินอาทิตย์หนึ่ง เบื่อแล้วไม่เอาแล้วทิ้งดีกว่าไม่ได้ นะครับ เชื้อมะเร็งคุณมันจะกระจายท้ายสุดก็จะมามองว่าหมอรักษาไม่ได้อีกเนาะ อันนี้ก็สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ การรักษามะเร็งนะครับ อยู่ในระหว่างการให้เคมีใช้แสงนะครับ จะทานสมุนไพรคู่กันไม่ได้นะครับ อันตรายถึงชีวิต สวัสดีครับ